โอเค ตอนนี้เจ้า Arm Wrestle Simulator ก็มีอัปเดตมานะครับ ซึ่งก็อัปเดตมาเป็นเจ้าฟรี game pass เลยนะครับ ซึ่งก็ game pass นี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากตรงนี้นี่เป็น Egg Luck Pass นะครับ อันนี้คือ Lucky แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ game pass เดียวกันกับอันนี้เลย แต่เป็นฟรีนะครับ ซึ่งเราต้องทำ quest นั่นก็คือ defeat เจ้า Ripper Dog แล้วก็เจ้าตัวอะไรนะ บอสใน World 2 นะครับ ฉะนั้นก็เป็นเรื่องง่ายมากๆ แต่เรื่องยากนั่นก็คืออยู่ในเกมให้ครบ 90 นาที ซึ่งผมอยู่มานานมากแล้ว แล้วหลุดไปหลายครั้งแล้วเขาบอกว่าการหลุดออกไปเนี่ย หรือว่าออกเกมอ่ะ มันจะเริ่มใหม่นะครับ ฉะนั้นก็หวังว่ามันจะไม่เริ่มใหม่ให้นะ เราเอาเจ้า Ripper Dog ก่อนแล้วกันนะ 25 ครั้งครับ ระหว่างรอนี้ไปเลย ซึ่งก็ผมลืมบอกไปว่าผมตรงซีซั่นเนี่ย ผมก็ทำ quest เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นก็ผมก็ได้ตัวนั้นมาแล้ว แต่พลังมันอยู่ที่1,800เท่านั้น คือมันไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ผมขอปิดอันนี้ออกก่อนนะ คืออันเนี้ยไข่ใบนี้มันเป็น common uncommon rare แต่ rare เนี่ยมันมี enchant ด้วยนะครับ ซึ่งพอผมเปิดมาผมได้ rare มาตัวหนึ่ง เอ้ย ไม่ ผมได้เป็นบีและก็คือได้มา3ตัวนี่แหละ พลังอ่ะเป็น winner เป็น winner 1มั้ง พลังมันได้ 3,000 ก็เลยดีที่สุดขึ้นมานะครับ uncommon อ่ะพลังก็ยังเป็นพันเลยนะครับ คือสูงมาก แล้วผมก็เนี่ยระหว่างรอผมก็ไป train เจ้ากริบมานะครับ เพราะกริบมันน่าจะ train ได้เยอะสุดแล้ว ตอนนี้ก็ได้6 billion มาแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำนะครับ ก็คือ rebirth ผมไม่ได้ rebirth มานะ แต่ว่ามันมีโค้ดให้เราใส่ครับ ก็คือเราเข้าไปที่ store แล้วก็ตรงข้างๆข้างล่างอะครับ มันจะมีเขียนเป็นรูปโค้ดอยู่ มันก็มีแล้วก็ผมก็ไปหาโค้ดมาแล้วก็เอามาใส่นะครับ สุดท้ายก็ได้โค้ดมาใส่ แล้วก็ได้ rebirth เพิ่มอีก 3 ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ก็ลุ้นอยู่เนี่ยว่าจะหลุดไหม แต่ก็ตอนนั้นที่ผมหลุดน่าจะเป็นเพราะว่าผมยืนนิ่งไปมาพักหนึ่งอะแต่เขาบอกว่า internet connection ไม่ดี ผมก็ไม่มั่นใจแหละ แล้วมันชอบมาหลุดไอตอนที่ออนไลน์ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วอะคือ อุตส่าห์มาทั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วแล้วดันมันหลุดคือแบบ โอเค มาครั้งสุดท้าย ครั้งที่ 25 แล้ว เรียบร้อย โอเค น่าจะเสร็จแล้ว <coughs> ลืม อันนี้ถ้าเกิดเราไม่กดอะไรจะเกิดอะไรขึ้นไหม เฮ้ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แสดงว่าเขาก็สู้เราไม่ได้อยู่ดี มาเราออกมาก่อน ครบไหม25 ครบครับ ทีนี้เราก็เอาเจ้าบอสตัวนี้แล้วนะครับ มา ผมชอบกดผิดตลอดเลย เจ้าบอสเราก็น่าจะสู้ได้สบายๆแหละ 36.2 billion กับ 67.5 trillion ต่างกันแบบสิ้นเชิงมากครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมว่าถ้าเสร็จแล้วมันน่าจะเหลือเวลาอยู่อีกหน่อยนึงนะแล้วน่าจะ ลองไปสุ่มไข่เล่นดูก็ได้ เพราะว่าเหมือนมี quest หรือเปล่านะจำไม่ได้ครับ แต่ผมเพิ่งสังเกตเห็นไปนะเนี่ย ตอนที่มันบวก win เมื่อกี้เนี่ยคือมันไม่ใช่ตัวเลขปกติเพราะปกติมันจะแบบศูนย์แบบเกือบทั้งแถบศูนย์เกือบทั้งแถบไปเลยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มันไม่แสดงว่าเจ้าตัว Enchant เนี่ยน่าจะช่วยได้แบบช่วยได้จริง ๆ นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดไอตัวที่เรายังสู้ไม่ได้นะครับ ต่อจาก Mermaid King อ่ะ น่าจะ Friendly Shark มั้งนะครับ ตัวนั้นอ่ะ ผมว่านะพลังน่าจะเป็นหลักร้อย trillion เลย ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะเอาพลังที่ไหนมาสู้ นอกจากถ้าเราจะ train อย่างนี้มันก็นานมากนะครับ กว่าจะ train สำเร็จทีนึงคือนานมากครับแล้วคือการบวกทีนึงมันบวกให้แค่หลักร้อยล้านไง นี่คือเราต้องการแบบหลาย trillion มากๆนะครับ คือเราดีนะที่เรายังมีตัวพวกนี้ช่วย แต่ผมคิดว่าการ train เนี่ย มันไม่ได้ช่วยเยอะ ถ้าจะให้ช่วยเยอะที่สุด น่าจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงเราครับ ฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเยอะๆเนี่ย น่าจะช่วยได้ เพราะอย่างผมพลังทั้งหมดอันนี้6 trillion ใช่ไหม บวกอันนี้ก็ประมาณ1 trillion ก็แค่7 trillion เอง แต่มันมีคูณพวกนี้อยู่ไง7 trillion อันนี้มีคูณ4,000คูณกี่พันอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นอะแล้วก็มีบวก arm ตรงนี้ด้วยที่แบบ อะไรนะ500บวก570%อะไรอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละ ก็คือน่าจะทำให้มันพลังเพิ่มขึ้นได้นะครับ น่าจะช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งเลยแหละ ฉะนั้นก็ผมว่าเราพึ่งสัตว์เลี้ยงกับแขนดีกว่าที่เป็น arm ดีกว่า นี่ก็มานั่ง train นะครับ ฉะนั้นเราก็น่าจะได้จากการอย่างนี้นี่แหละทำ quest อะไรอย่างนี้ไปเดี๋ยวเราก็น่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็มีเจ้าสัตว์เลี้ยงไอตัวพวกนี้ด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ เราได้จากการหาบูปินเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูดีกว่า ผมไปหมุนมาเยอะแล้ว หลังจากที่หลุดไปแล้วก็ลองเข้ามาอะไรอย่างนี้ผมก็เคลมได้อยู่แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ ดูเดี๋ยวผมจะไม่ได้แล้วว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันอีกที อ่ะโอเค เราครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราเหลืออีกรออีกประมาณเท่าไหร่นะ15นาทีแหละ ประมาณ 15 นาทีนะครับ เราก็จะได้แล้ว แต่ภาวนาว่าจะไม่หลุด <laughs> แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ ภาวนาไว้อย่างเดียวเนี่ยแหละ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปตรง ที่เดิมนะครับ beach ของเรา กลับมาแล้วเราจะมาลอง สุ่มไข่ดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน นี่ เราเอา 15 billion มาเลย อันนี้ลองดูนะครับ 3 2 1ฮึบ mythic 23%อู้ เดี๋ยวมันคือเจ้าโบใช่ไหม315อู้พลังสูงอยู่นะ เราลอง craft ดูเผื่อมีตัวอะไร craft ได้บ้าง craft ไม่ได้เลยครับ อ่ะ เรา Equip Base ก็เป็นตัวเดิมอยู่ครับ 4,000 4,000 แล้วก็ 3,000 เนาะ แล้วก็อีเวนต์ตัวนี้เราได้มา 45 ใบนะครับ Defeat Ripper Dog แล้วก็ One Beach Boss เนาะ ฉะนั้นระหว่างรออีกกี่นาทีเนี่ย 15 นาทีเราลองมาเปิดแต่มันก็เปิดแล้วก็คงน่าจะยังเหลือเวลาอยู่นี่แหละ แต่ผมไม่กล้า AFK แหละ ผมจะเดินเล่นไปอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะว่าถ้ามันมาสะดุดอะไรตอนนี้มันเสียดายมาก งั้นเดี๋ยว auto hatch มาเลยดีกว่า หวังว่าเราจะได้ตัวที่มันดีๆแบบอย่างโอ้โหตัวโอเมก้านี่ โอกาส 0.01%น้อยกว่าไททานิกใน Pet Simulator อีกนะเนี่ย แต่พลัง100,000ครับ อันนี้ก็10,000นะ พลังหมื่นก็ถือว่าเยอะนะ มี Enchant Best Friend ด้วยครับ แล้วก็โอกาสได้เท่าไหร่อ่ะ 0.5 มั้ง ใช่ แต่ว่ายังไม่ได้ ตอนนี้ที่เราได้ก็มี Basic Uncommon แล้วก็ Rare นะครับ แต่ Rare เราได้ไม่เยอะ Rare น่าจะเปรียบเทียบได้กับตัว Mythical หรือ Mythic จากรุ่นก่อนๆนะครับ ไข่ใบนี้ ซึ่งของรุ่นก่อนผมก็ ทิ้งไว้แล้ว เอ้ยผมเปิดมาหมดแล้ว อุ้ยอันนี้นี่ได้มาแล้ว Enchant ด้วย ซึ่งก็ ผมคิดว่า ไข่อีเวนต์พวกนี้นะครับ ผมจะเก็บสัตว์เลี้ยงไว้แบบ แค่นิดเดียวนะครับ อาจจะแบบแค่ตัว huge แล้วก็อาจจะมี huge ที่เป็นแบบใส่ Void Machine มาแล้วนะครับ ตัวพวกนี้จากรุ่นก่อนๆเนาะเอามาอาจจะเอามาทุกตัวเลยก็ได้ แล้วก็เอาเป็นตัวที่แบบผ่าน Void Machine มาแล้วนะครับ แล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัว huge อะไรอย่างนี้นะครับ เก็บไว้เพื่อแบบเผื่อแบบอนาคตมีอะไรที่สามารถแบบแลกเปลี่ยนได้ อันนี้น่าจะมูลค่าสูงนะ เพราะว่ามันไม่สามารถเอาได้แล้วไง แล้วก็เหมือนเขาบอกว่า win เนี่ยมันคือ money นะครับ ก็คือ win เนี่ยเปรียบเทียบได้กับ gem ใน Pet Simulator X นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น ส่วนไอตัวพวกนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกค่าพลังอะไรอย่างงี้ ถ้า rebirth มันก็ เราก็น่าจะสามารถสู้กับตัวผู้อื่นน่าจะได้ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือที่ผม AFK ไปเนี่ย ความจริงเนี่ย ผมไม่ได้ AFK แบบ คือผม AFK แบบไม่ใช่อยู่นอกจออย่างนี้นะ ผมแค่ไปดูแบบไปดูอย่างอื่นอะยังอยู่ในคอมอยู่นะ แต่แค่ไปดูอย่างอื่นแล้วก็ปล่อยหน้าจอนี้ทิ้งไว้ ไม่ได้เลยครับ คือหลุดเลย วิธีผมก็เลยคือแบบแบ่งเป็น2หน้าจอ หน้าจอหนึ่งคือหน้าที่ผมเล่นเกม อีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าที่ผมไปดูอย่างอื่นนะครับ ซึ่งหน้านี้ผมก็ อ่ะ จดจ่อกับตรงนี้ไป แล้วก็ เอาอะไรมาทับไว้นะครับ อย่างเช่น ผมเอายางลบแล้วก็เอากรรไกรมา ทับปุ่ม space bar ไว้ปุ๊บมันก็จะ auto กระโดดให้มันก็ไม่เป็นการ AFK นะครับ ความจริงอ่ะผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลุดก็คืออยู่นิ่งเกินไป แต่ว่าถ้าอยู่นิ่งเกินไปมันต้อง 20 นาทีไง แต่ว่าผมมาอยู่นิ่งไปไม่ถึง 10 นาทีก็หลุดแล้ว แล้วคือเขาบอกว่า please check your internet connection ด้วย ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ปุ๊บผมจะรีบกดทันทีเลย รีบเคมาทันทีเลย จะหลุดค่อยไปหลุดที่หลังเอาดีกว่า ไม่งั้นถ้าเกิดว่าขนาดนี้แล้วผมหลุดอีกผมไม่เอาแล้วนะเพราะรอมันนานมากครับ แล้วคือไม่รู้ทำไมผู้พัฒนาเกมถึงแบบถ้าเกิดว่าเราหลุดเนี่ย มันจะเริ่มใหม่หมดเลย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ไหน เดี๋ยวเราลองมา craft ดูนะครับ โอเค เราได้ big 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 อะไรก็ไม่รู้เต็มเลย ได้ huge ด้วย อ่ะ แค่นี้แหละมั้ง ตัว common เนี่ยผมคิดว่าอาจจะ delete ไปนะ เพราะว่าพลังมันนิดเดียวครับ มา delete เลยแล้วกัน เจ้า lava cat นะครับ ตัวนี้เรา delete ไป ไอตัวพวกนี้ผมคิดว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เออความจริงเรา delete ไอตัวแบบธรรมดาไปก็ได้นะ เก็บแค่ไอตัววอยไว้เออไม่ใช่พลังดิ มูลค่าน่าจะสูงนะครับ ทีหลังอะทีหลังถ้าเกิดมีนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าระบบ trade เนี่ยสามารถเอา win มา trade ได้หรือเปล่าหรือได้แค่สัตว์เลี้ยง ไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วก็นี่ตัวนี้แค่ huge นะ1,500แล้วมันมี huge golden หรือเปล่านะที่ผมทำไว้น่าจะมีอยู่นะ หรือเปล่า huge golden อาจจะยังไม่มีครับ นี่ เดี๋ยวผมโชว์นี่ตัวนี้ก็คือตัวที่เราได้จากทำ season pass นะครับไม่ใช่ season นี่ season ตัวนี้1,800แต่ถ้าเรามีแบบ pass อยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือ เราน่าจะได้ตัวที่มันเนี่ย ถ้าอ่านดูน่าจะ 4,500 นะครับ restart ก็ได้แต่ว่า 99 Robux ไม่เอาอะไม่เอา Robux แสดงว่าเหมือนเขาอยากให้เราเนี่ย อยู่จนถึงเคลมอันนี้อันสุดท้ายได้เลยนะครับ อีก 9 นาทีครับ โอ้ 9 นาทีเลยเหรอ ผมก็ เรามาดู Atlantis World ดีกว่า มัน live in อีกแค่1สัปดาห์ แต่เราก็ไม่ทำอะไร train แค่ knuckle ไปอย่างเดียว ผมคิดว่าถ้าเราสู้ก็คงสู้อะไรไม่ได้ โอ้โห ดูพลัง 4.6 กับ 10 169 billion ต่างกันมากครับ เหมือนอันนี้เขาไม่ได้ใช้ถ้วยรางวัลด้วยนะ เขาใช้เป็นแบบเหมือน gem อะแต่ก็เหมือน gem นั่นแหละ แต่เป็น gem อีกแบบหนึ่งไปเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราชนะตรงนั้นได้เยอะๆแล้วเราจะได้อะไร อ๋อ ชนะเราน่าจะได้เป็นอันนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามาสุ่มไข่ได้นี่ใช่ แล้วก็มีโอกาสได้ตัวพวกนี้โอ้โหมีแบบตัวใหญ่ด้วย ความจริงไอตัวนี้ไอในเกมนี้มันต่างจาก Pet Simulator X ตรงที่ว่าเราสามารถ craft เป็น Big แล้วก็เป็น Huge ได้นะครับ บางตัวอาจจะมีชื่อว่า Huge อยู่เลยอย่างเช่น อันเนี้ยชื่อว่า Big Turkey นะครับ แต่ถ้าเรามีหลายตัวเราสามารถเป็นแบบ Huge Big Turkey ก็ได้ มันก็คือเหมือนแบบจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าน่าจะโอเค ถือว่าน่าจะแบบ rank เป็นแบบดีดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่าง Pet Simulator มีมันไม่สามารถ craft ได้ไง แต่อันนี้มัน craft ได้นะครับ เรามาลองกับเจ้า Friendly Shark นะครับ โอ้โห ต่างกันสิ้นเชิงเลย ต่างกันสิ้นเชิงสู้ได้นิดนึง ดีกว่าครั้งที่แล้ว แต่ก็ยังสู้ไม่ได้อยู่นะครับ คือพลังมันเยอะมาก มัน100 trillion อะใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกรอบสิ ใช่189แล้วเรามีแค่67.5เราฟาร์มมาตั้งหลายชั่วโมง ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะเอาอะไรไปสู้นะครับอะระหว่างรอนี้เหลืออีกทั้งหมด 8 นาที มา เรา auto train ดีกว่านะ เอ้ย เออ เราเอา win ดีกว่า ผมว่า win ดีกว่า <gasps> Oh my god เมื่อกี้ผม เย้ เคลมมาแล้ว เราจะได้รับ game pass จริง ๆ ใช่ไหม อยู่ไหน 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 ไม่หลุดแล้ว นี่ไงเราโอนแล้ว ของฟรีเลย ไม่ต้องเสีย Robux ถูกไหม ถูกไหม น่าจะถูกแหละ อันนี้ก็ต้องเสีย Robux เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็น่าจะได้แล้วนะ ผมก็ฟาร์มฟาร์มไปนิดนึง อะ ได้มาแล้ว เรามี train grip ด้วยเป็น quest โอ้ได้ diamond key แต่12,000ครั้งผมไม่เอาดีกว่า เฮ้ยโอเค ได้มาแล้ว ดีนะไม่หลุด เออ โอเค วันนี้ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。